วิตกกังวลมากเพราะว่าเดี๋ยวบุญมันส่งเสริมเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง นะ
ตาแกสดใสขึ้นเนี่ย
เนี่ยสดใสก็ดีขึ้นแล้วเนี่ยใช่ไหม
ตาแกเป็นปกตินะหลวงพ่อไม่เหมือนสมัยตอนมาใหม่ๆ
ตอนมานี่ยังแบบไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้ยังรู้เรื่องเลยใช่ไหม
คือเข้าใจรู้เรื่องหมดค่ะหลวงพ่อ
เดี๋ยวละ ถ้าไปเงี้ยที่บ้านก็ไม่รังเกียจหรอก เพราะว่า
ตอนแรกเรา
ผู้รู้เรื่องยังจำอะไรได้แต่ถ้าจำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
จะเช็ดน้ำลายแก
เดี๋ยวดูเด้อไอ้แหม่มมันไป มันเดี๋ยวก่อนนะมันมีรถกระบะอะไรเปล่าวะ
บาท
ให้ใครไปส่งที่ ให้ไปส่งที่สน.ก็ได้เดี๋ยวให้เงินสน.พาให้ตำรวจพาไปส่ง ตามไปรษณีย์จำได้ใช่ไหมสารยาเลยใช่ไหม
ก็มีที่อยู่ไว้เมื่อวานที่เขียนไว้
ได้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
นั่นแหละบอกไปตามนี้แหละ เดี๋ยวก็ดีขึ้นตามนี้นะ สงสารน่ะ
ที่หาย
คุณครูเขาเป็นครูนะ
ครูวิทยาศาสตร์
ครูวิทยาศาสตร์
ในวันนี้เลยเหรอคะ
เดี๋ยวดูก่อนแต่ว่าน่าจะไปวันนี้หรือพรุ่งนี้แต่ว่าน่าจะเย็นเนี่ยเย็นเนี่ย
ค่ะ
ไปเตรียมของนะ
ค่ะ
จ้า สงสารเธอจังเลยจะรู้ทำไง ลูกเต้าเธอมันก็เดี๋ยวถ้าเขาเห็นเธอใหม่เขาอาจจะ ถ้าเขาเห็นเธอแบบนี้เขาอาจจะแบบว่าโอเคเพราะผู้รู้เรื่องไง
ค่ะ
แต่ถ้าแบบว่าต่างคนต่างไม่รู้เรื่องจำอะไรไม่ได้เลยเขา ก็ไม่มีแรงแล้วเขาก็อะไร เขาก็ไม่สามารถจะบริหารจัดการได้ไง
เขาดีมากค่ะหลวงพ่อลูก
เขาเป็นคนดี
เขาบอกให้นั่งก็นั่งบอกให้ทำอะไรทำหนูทำอะไรก็ทำตาม
เขาพูดรู้เรื่องเขาเป็นครู
เขา
มันตอนนั้นมันมีผี ตอนนั้นมันมีผีแล้วมัน
เรียบร้อยค่ะหลวงพ่อ
เขาเป็นครูเขาเรียบร้อยเด็กเขาไม่มีปัญหาหรอกใช่ไหม เห็นไหม
เรียบร้อยเชื่อฟังทุกอย่างตามใจลูกลูกไว้นั่งอยู่นี่ก็อยู่นี่ จริงๆแล้วถ้าได้นะอยากให้แก
อธิษฐานเอาเดี๋ยวก็ได้ดีขึ้นเอง
ให้ลูก
ไม่เป็นไรอย่าเครียด ทำบุญทำบุญอย่าไปวิตก เข้าใจเปล่าเธอ วิตกกังวลเกินไป มันก็อย่างนี้แหละชีวิตคนเรา เข้าใจป่ะมันไม่ได้ดังใจหรอก ทำบุญกับเขาวันหน้าเราจะได้ ไม่ต้องถูกทอดทิ้งเข้าใจเปล่า
ค่ะ
กฎแห่งกรรมไง ถือ จงมั่นใจในบุญที่เธอทำไว้ด้วยเจตนาดีเข้าใจเปล่า อันนี้ขอให้หมดกรรมนะ
ค่ะ
แกลุกก็ไม่ได้หลวงพ่อ
คนแก่ในประเทศไทยเนี่ยมันจะเป็นปัญหาใหญ่นะ
แกจะลุก
มันไม่เนี่ย รุ่นใหม่เนี่ยเขาไม่เอาพ่อแม่กันด้วย
ไม่ใช่ลูกนะพ่อ
ลูกยังเคยคิดเลย
อ๋อ
เลยหนูเอา พ่อแม่จะเป็นยังไงหนูก็เอา
เธออาจจะไม่ได้เหมือนชาวบ้านเขาแต่ชาวบ้านเขาไม่ได้เหมือนเธอนี่ ถ้าเธอมีลูกเดี๋ยวเธอก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันต้องดูลูกฉันดูสามีฉัน
เอาอะหนูได้ยินเรื่องที่ลูกไม่เอาพ่อแม่นะหนูใจจะขาดมากเลยอะ
เหรอรับไม่ได้เลยเหรอ
หลวงพ่อ
เธอจะมีการตอบแทนพ่อแม่ดีที่สุดก็คือ ทำให้พ่อแม่เข้าถึงธรรมบรรลุธรรม อย่างเดียว เขาจะได้ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดเข้าใจเปล่า เธอไปเลี้ยงดู กันแบบให้ข้าวให้น้ำให้ปลาให้อาหารให้ยามันก็ชั่วครั้งชั่วคราวเธอตายไปเขาก็ทรมานเขาตายไปเดี๋ยวเขาก็กลับมาเกิดใหม่อีกเธอจะต้องตอบแทนอย่างสูงสุดเช่น ให้ได้กรรมฐาน และให้เขาได้มีสติให้เขาอธิษฐานว่าขอให้ออกจากวัฏสงสาร จะได้เข้าสู่พระนิพพานจะเป็นการตอบแทนบุญคุณอย่างสูงสุดเข้าใจเปล่า
ลูกเคยอยากให้พ่อลูกมารับกรรมฐานกับหลวงพ่อด้วยเจ้าค่ะแต่ว่า
มันไม่มาหรอก
ตั้งใจมากแบบลูก
ใจเย็นๆ
แบบเนี้ยเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เพราะว่าเขายังแมนอยู่
เขาบอกอยู่บ้านเขาก็ทำแบบเนี้ยเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เขาก็ทำสไตล์เขานั่นแหละ เขายังไม่ทำแบบจะไปพระนิพพานเขาไม่ไปหรอก
แบบที่นี่ประเสริฐสุดแล้วก็อยากให้เขาได้สิ่งดีๆบ้างแบบ
ไม่เดี๋ยวว่าเธอมั่นคงแข็งแรงแล้วเขาเริ่มแก่นิดหน่อยเดี๋ยวเขาก็จะมาตามพวกเธอเอง
สาธุเจ้าค่ะ
เหมือนกับ ใครเหมือนกับพ่อของพระพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะ
ค่ะ
กับแม่เลี้ยงอ่ะตอนแรกเขาก็อาจจะแบบอะไรก็ไม่รู้ แต่พออายุมากแล้วก็เห็น พระพุทธเจ้าเนี่ยมั่นคงถาวร แล้วก็เป็นบุคคลที่แบบว่า ทำแต่สิ่งที่ถูกต้องดีงามแล้วคนมันแก่ขึ้นเนี่ยมันก็จะ ปฏิบัติก็ปฏิบัติลูกเราก็ปฏิบัติแล้วเขาก็จะเดินเข้ามาเองเข้าใจว่าเราต้องยืนหยัดก่อน ตอนที่ เมื่อเธอตอนที่ยังไม่หิวข้าวเธอเอาอะไรมาให้เธอกินเธอก็ไม่อยากกินหรอก
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่ป่ะ เธอเผลอจะโกรธอีก จะฆ่ากันหรือไง ใช่ป่ะแต่พอไปถึงจุดหนึ่งที่เขาหิวอ่ะใช่ไหมเธอก็ค่อยๆป้อนเขาเขาโอเคมันมีค่า คนที่มันยังไม่อยากจะรับธรรมะเนี่ยมันก็ทรมานเพราะว่าให้มันมานั่งหลับตานี่มันก็ไม่เอาหรอกโอ้ ชีวิตที่หมดแล้วเหรอมันไม่ต้องเที่ยวแล้วเหรอไม่ต้องสนุกสนานไม่ต้องแบบว่าไป หลั่นล้าแล้วเหรอมันหมดแล้วเหรอมันก็จะทรมานใจไง แต่ถ้ามันแก่แล้วมันก็อาจจะแบบว่า พอละอิ่มละ ลูกเขายังทำได้เลยเราก็ต้องทำมันก็อาจจะเป็นแรงที่ทำให้ เขาเนี่ย ขยันเพิ่มขึ้นไงแล้วเราก็แนะนำเขาได้ไงเข้าใจป่ะ
แต่ว่าลูกก็ชวนแม่ประจำแต่ว่าแม่ก็มา
ใครนะ
ลูกอะชวนแม่ประจำค่ะแต่ว่า
อ๋อยังไม่ถึงเวลาเขาไม่มาแล้วเขาก็ยังไม่เชื่อในฝีมือเธอเท่าไหร่
แม่ก็อายุ70กว่าแล้วค่ะพ่อ
ก็ไม่เป็นไรไม่อยากจะ70 80ว่าบางทีเนี่ยลูกก็ต้องทำตัวให้เกิดความศรัทธา ถ้าลูกมันยังไม่มาตรฐานเนี่ยมันก็อาจจะแบบว่าโอ้ไม่เอาดีกว่าแกเองจะไม่รู้อะไรมากกว่าฉัน ใช่ แกยังเอาตัวไม่รอดเลย นึกว่าแบบพ่อแม่มันจะเป็นแบบแต่ถ้าบอกว่าอยู่เป็นนานๆสักพัก ผู้คนเขาเริ่มให้การยอมรับใช่ไหม เขาก็เอ๊ะ ไอ้นี่มันก็ไม่ธรรมดานี่หว่าแล้วในที่สุดเขาก็ จะมาขอ แบบว่าเรียนรู้บางทีก็อาจจะขอ แบบว่าปฏิบัติเราก็สอนได้เราทำแบบนี้แบบนี้ก็จะทำได้ ถึงวันที่เขาแบบเนี้ยเริ่มหง่อมนี่แหละมาเขาก็ ต้องเข้าอยู่ดีแหละ เข้าใจป่ะ วันที่ยังมีแรงยังเอี้ยอะยังแบบ กล้ามเต็มนี่มัน ฆ่ากันดีกว่าไอ้เงี้ย
หลายรอบแล้วเจ้าค่ะหลวงพ่อค่อยๆแยบเขาแบบชวนเขา
ฆ่ากันดีกว่าตอนนี้ยังแบบ ยังพูดง่ายยังหนุ่มแน่น
เจ้าค่ะ
ยังไปไหนยังมีสังคม ใช่ป่ะมันยัง ทำใจไม่ได้หรอก คือถ้าคนไม่เคยเข้ามาอย่างนี้มันไม่ได้ไม่ทำใจง่ายๆนะเว้ย มันไม่เข้าใจธรรมะง่ายๆหรอก
เพราะว่าหลวงพ่อเขาทำทานเขาเป็นคนทำทานบ่อยเจ้าค่ะแต่ลูกอยากให้เขามีบุญภาวนาติดตัวไปด้วยแบบเนี้ย
ความอยากของเธอเนี่ยให้มันมี limit บ้าง
เจ้าค่ะหลวงพ่อ เจ้าค่ะ
เธอจะให้เขาไปพระนิพพานเลยเหรอ
ใช่
เขาก็ได้แค่นี้ก็ดีแล้ว เข้าใจเธอแต่ว่าบางอย่างมันไม่ถึงเวลา เดี๋ยวเขาก็มาเองแหละเพราะถ้าพวกเธอยังยืนหยัดอยู่ และเขาก็มีสมองเขาก็คิดว่า แล้วเราจะทำตัวแบบนี้ทำไม
ค่ะ
ทำไมเราไม่เอาความดีทำไม ลูกเขายังอยู่กับความดีความจริงแล้วก็ความสงบได้ทำไมเราอยู่ไม่ได้มันก็จะคิดไปเองเข้าใจไหม เธอก็อาจต้องใช้เวลามากนิดหน่อยแต่ว่า ในที่สุดทุกคนมันก็ต้องเดินเข้ามาเส้นนี้แหละมันจะไปไหน
ค่ะหลวงพ่อ
ใช่ป่ะ มันก็ต้องจนมุมอยู่ดีเลย
<laughs>